สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FloridaStore นะ ให้กดมุมข้างบนนะครับ เลือกสมัครสมาชิกนะครับ ช่องชื่อผู้ใช้นะครับ สามารถตั้งได้เลยว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ตอนนี้พี่จะตั้งชื่อเป็น Florida นะครับ 001 นะ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ขอให้ทุกคนจำไว้นะครับ เพราะว่ารหัสผ่านนี่จำเป็นมากๆเลย แล้วก็ช่องยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้เหมือนกับช่องรหัสผ่านนะครับผม ส่วนช่องอีเมลนะครับ แนะนำให้พิมพ์อีเมลของตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบนะครับ @gmail หรือ at อะไรก็ตามนะครับ .com กดยืนยันตัวเองว่าไม่ใช่ robot นะครับ กดสมัครสมาชิกได้เลย แล้วเราก็จะเข้ามาสู่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับผม ให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ที่เมื่อกี้นี้เรากรอกนะครับ ตอนสมัคร แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราสมัครนะครับผม กดยืนยันตัวนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบ ตอนนี้เข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ให้เราลองเลื่อนไปเช็คดูนะครับ ว่าทางร้านเรามีสินค้าอะไรให้เลือกซื้อได้บ้าง ตอนนี้มีไก่ตัน 6 หมัด แล้วก็มีไก่ตันหลาย ๆ อย่างของ map Blox Fruits นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะ เดี๋ยวผมจะลองกดสั่งซื้อให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ตอนที่แบบว่ายังไม่มีเงินนะครับ เราจะมีการเตือนนะครับ ทุกครั้งสำหรับการซื้อรหัสนะครับ จะต้องอัดคลิปนะโอเค ตอนนี้นะครับ point ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการเติม point นะครับ เลื่อนไปข้างบนสุดนะครับ แล้วกดปุ่มเมนูนะครับ เลือกเติมเงินนะครับผม ระบบเติมเงินนะครับ ก็จะมีทั้ง wallet นะครับ ธนาคารนะครับ สามารถใช้ได้ 2 ช่องทางเลย พอเติมเสร็จนะครับ ให้เรากลับไปหน้าหลักนะครับ ตอนนี้นะครับพอยยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอเติม point สักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราเติม point เสร็จสิ้นแล้วนะ point เรามีขึ้นมาแล้ว 25 point นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปเลือกซื้อสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปให้ดูนะ เราจะเลือกซื้อไก่ตัน 6 หมัดนะครับผม กดเลือกจำนวนที่ต้องการซื้อนะครับ แล้วก็อ่านให้เรียบร้อยนะ ต้องอัดคลิปนะครับผม แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย จะมีปุ่มสั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะถามว่ากดตกลงโอเค แล้วเราก็จะได้รหัสมานะครับ เดี๋ยวขออธิบายเรื่องรหัสนะ รหัสจะอยู่ฝั่งขวานะ ให้เราปัดไปทางขวานะครับผม ส่วนข้างหน้านะครับฟลอริดาตรงนั้นนะครับ มันจะมีจุด 2 ขีดอยู่ตรงกลางนะครับ อย่าไปใส่นะครับ อย่าไปใส่ ก็ให้เรา Copy ข้างหน้านะครับ ก็ข้างหน้าไปใส่ username ข้างล่างไปใส่รหัสนะครับผม